สวัสดีพี่น้องที่รัก ดีแล้วล่ะพี่น้องที่เรามีความเอาใจใส่กระตือรือร้น ที่จะทำงานในชีวิตของเราอย่างดี หลายคนตั้งอกตั้งใจเรียนหนังสือ พยายามสร้างอนาคตของตน พยายามสร้างครอบครัว มีลูกหลาน แล้วก็พยายามเลี้ยงดูเขาให้เป็นคนดี มีอนาคต แต่พี่น้องต้องอย่าลืมเอาใจใส่ เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะพี่น้อง เราทำอะไรถ้าเรารู้จักละเอียดละออเพิ่มขึ้นอีกหน่อย เราก็จะได้ผลงานที่ดูมีค่าเพิ่มมากขึ้นอีกหลายเท่าเลยทีเดียว โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับ คุณงามความดีเนี่ยพี่น้อง ทำไมพ่อถึงพูดอย่างนี้พี่น้อง ก็เพราะว่าในหนังสือพระคัมภีร์ซึ่งเป็นการพูดคุยระหว่างคนโบราณกับพระเป็นเจ้านั้นน่ะ พวกท่านได้รับการเตือนสติ จากพระเป็นเจ้า แล้วก็นำเอามาเตือนใจเราเอาไว้นะสิ ท่านบอกว่า เวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องไม่ทำโดยที่เราไม่นึกถึงคนอื่น ทุกครั้งที่เราทำอะไร เราต้องนึกอยู่เสมอว่าเรากับคนอื่น เป็นพี่น้องกัน เราต้องไม่ทำอะไรเหมือนกับว่าเราตั้งใจจะทำเพื่อให้ตัวเราเองได้ดี และมีความสุข เพื่อครอบครัวลูกเต้าจะปลอดภัยเท่านั้น แล้วมีใจอวด ว่าตัวเองเนี่ย ดีกว่าคนอื่นเขา ไม่มีใครดีสู้เราได้ จะอยากทำความดีก็ต่อเมื่อต้องรู้สึกอย่างนั้น ว่าตัวเองอยู่อยู่เหนือคนอื่นเขา ถึงจะมีใจกระตือรือร้นอยากจะทำ ถ้าไม่รู้สึกว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นเขา ก็จะไม่มีแรงจูงใจ ที่จะทำ และใช้วิธีการที่ไม่รู้ตัว ด้วยการมัวแปะแต่ไปตัดสินพิพากษา ติฉินนินทา มองคนอื่นเขาในแง่ไม่ดีอยู่ร่ำไป มันไม่ใช่ติเพื่อก่อหรอก แต่มันเป็นติเพื่อทำลาย แต่ตอนหน้าก็จะทำเป็นสร้างภาพดูดีไม่ว่าใครเขา ทำเป็นโฮลี่ดีที่หนึ่งเลย ลับหลังน่ะ ใครเผลอไม่ได้เลยทีเดียว เวอะ เพราะ มันคิดชั่วตั้งแต่ในใจคน ทำคนอื่นได้อย่างนี้แล้ว เวลาทำความดีมันถึงจะมีความสุข สุขที่ได้อยู่เหนือคนอื่น นี่มันสุขแบบผีๆเลยจริงๆนะพี่น้อง เพราะการทำด้วยเจตนาที่ค่อนข้างแคบอยู่แต่ตัวเองและครอบครัวพี่น้องอย่างนั้นนะพี่น้อง หลายครั้งมันทำให้เราเผลอไปเอารัดเอาเปรียบเบียดเบียนคนอื่นเขา หลายครั้งเรามัก ไม่ทันระวังที่จะไปติฉินนินทาใครต่อใครเขาเข้า เพราะเรากำลังพยายาม ทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่ออนาคตของตัวเราและครอบครัว เราก็เลยคิดว่าสิ่งที่เราทำนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด และใช้วิธีการตัดสินความดีด้วยการไปไม่เห็นด้วย กับการกระทำของคนอื่นเขา และค่อยๆมองเห็นคนอื่นเป็นคนละพวกกันกับตน เพราะความคิดและการกระทำที่แตกต่างกัน จนในที่สุด ค่อยๆเริ่มมากขึ้นมากขึ้นจนกลายเป็นการมองเห็นคนอื่นเป็นศัตรูไป นั่นแหละพี่น้องคืออันตรายของการพยายาม จะเป็นคนดีของเรามนุษย์ ที่เมื่อตกมาอยู่ในโลกที่อ่อนแอเพราะบาปกำเนิดแล้ว การทำความดีของเรา จึงมักล้ำเส้น ความรัก ความเอื้ออาทร ล้ำเส้น ความสมัครสมานสามัคคีกันในหมู่พี่น้อง ที่เคยเป็นลูกพระ รักใคร่กันดีในเมืองสวรรค์ไป เราไม่สามารถทำดีของเรา และในเวลาเดียวกันก็ยังมองเห็นความตั้งใจดีของคนอื่นๆและสามารถจะยังคงรักใคร่ปรองดองพร้อมๆกันไปด้วยพี่น้อง ในโลกที่ตกต่ำนี้นะพี่น้อง คนเราทำความดีแบบ ต่างคนต่างทำ มองเห็นความดีที่ตนทำ เป็นความดีเพื่อความดี ตามที่ใจตนกำหนดไปเสียแล้ว เราไม่สามารถมองเห็นความดีเป็นความดี ที่มีไว้เพื่อความรักใคร่ปรองดองกันในหมู่เพื่อนพี่น้อง เหมือนอย่างเก่าที่เราเคยเป็นกันในสวรรค์ เราไม่สามารถมีความสุขในความดีของเรา ร่วมกันกับความสุขในความดีที่คนอื่นเขาทำได้อีกต่อไปแล้ว เรา มักตัดสินการกระทำของคนอื่นเขาอยู่เสมอทุกครั้ง ที่เราทำดี เรา มักแข่งขันกันในการทำความดี จนกระทั่งกลายเป็นการมองไม่เห็นความตั้งใจดีของกันและกันไป และไม่ใช่ มองไม่เห็นความตั้งใจดีของกันและกันเท่านั้นนะพี่น้อง แต่เป็นการมองไม่เห็นความรักที่เรามีต่อกันไปอีกต่อไปแล้ว ชีวิตของเราในโลกใบนี้ เราแต่ละคนต่างคนต่างทำความดี โดยที่ไม่ใช่ความดีเพื่อที่จะรักกันอีกต่อไปแล้วพี่น้อง แต่กลายเป็นความดีเพื่อที่จะต่างคนต่างอยู่ และไม่เหลียวแลกันอีกต่อไป จึงดูเหมือนว่าสิ่งที่เราแต่ละคนพยายามจะทำความดี สร้างชีวิต สร้างครอบครัว สร้างอนาคตกันอยู่นั้นน่ะ กลายเป็นการสร้างความแตกแยก มากกว่าที่จะสร้างสรรค์สวรรค์ของพระเป็นเจ้าที่คนเราสามารถอยู่ร่วมกันด้วยความรัก ความเข้าอกเข้าใจ การมีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อกันไปเสียแล้ว เรา ก็ไม่ต่างอะไรกับฟาริสี ที่ทำบุญด้วยข้าวของสารพัด แต่กลับละเลยความรัก ต่อผู้คนไปนั่นแหละพี่น้อง จะมีประโยชน์อะไรจริงไหมพี่น้องถ้าพ่อ และพี่น้อง มีชีวิตอยู่ดีกินดี รู้จักเลี้ยงตัวเอง พ่อพี่น้องสามารถเอาตัวรอด ถือศาสนาพ่อเป็นพระสงฆ์พี่น้องเป็นสัตบุรุษ ไปวัด ทำบุญกันอย่างดีเลย แต่มันยังขาดอยู่อีกนิดหนึ่งอะ ชีวิตมันยังไม่ละเอียดพอพี่น้องที่เราจะมีใจเข้าอกเข้าใจคนอื่นเขาให้มากกว่านี้หน่อยนะ พยายามอยู่กับคนที่เราอยู่ด้วยนะ ให้มันมีน้ำใจเอื้อเฟื้อกันจริงๆไม่ไปตัดสินพิพากษาใคร ไม่ไปรังเกียจรังงอนใคร จริงไหมพี่น้อง เราต้องพยายามที่จะเข้าอกเข้าใจกันให้มากกว่านี้อีกหน่อยจริงๆนะพี่น้อง ไม่มีใครเป็นคนดีพร้อมหรอก คนทุกคนเขาก็กำลังพยายามด้วยกันทั้งนั้น และเขาก็มีมโนธรรมที่กำลังพูดคุยกับพระเป็นเจ้าของเขาอยู่ วันนี้เขาก็เข้าใจอะไรอะไรได้แค่นี้เอง เราเองก็เป็นอย่างเขาด้วยเหมือนกันไม่ใช่หรือพี่น้อง เพราะฉะนั้น อย่าไปอะไรกับใครเขามากนักเลย เราต้องฝืนใจมองให้เห็นว่าคนอื่นเขาเป็นพี่เป็นน้องของเรา อย่าไปมองคนอื่นเขาเป็นศัตรูอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นสิพี่น้อง เขาทำอะไรไม่ดีไม่ถูกใจเรา มันก็เป็นเรื่องธรรมดา คนเราไม่มีใครเหมือนกันหรอก ตัวเราเองยังทำไม่ถูกใจตัวเองในบางครั้งเลยนี่นาใช่ไหม พยายามมีใจเป็นมิตรกับคนอื่นเขาให้ได้เถิด มีข้อผิดอะไรก็ค่อยๆช่วยแนะช่วยบอกกันไปเถิด อย่ามัวแต่ไปตั้งแง่กับใครเขานักเลย เราอย่าใช้ชีวิตแค่เอาตัวรอดของเรา และครอบครัวของเราหรือพรรคพวกของเราฝ่ายเดียวจนมากเกินไป โดยที่เราไม่ได้สนใจที่จะมีน้ำใจเอื้อเฟื้อคนใกล้ตัว ที่กำลังลำบาก สักเท่าไหร่ <coughs> นอกจากไม่ค่อยจะช่วยอะไรเขาทางกายภาพแล้ว จิตใจความนึกคิดของเรา เรายังเที่ยวได้ไปมองคนอื่นเขาว่ายังทำตัวไม่ดีพออย่างนั้นอย่างนี้อีกด้วย เราคิดว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งชีวิต มันเป็นสิ่งที่ดีงามถูกต้องแล้ว และคนอื่นเขาทำไม่ถูกต้อง เขาใช้ชีวิตไม่ดี เขาต้องถูกตำหนิ พี่น้อง ซึ่งการคิดกับคนอื่นอย่างเนี้ย มันไม่ มัน มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่างยิ่งเลยล่ะพี่น้องรู้ไหม เพราะเราไม่ควรใช้ชีวิตของเราให้มันดี เพื่อที่จะได้เอาไปติฉินนินทาคนอื่นเขา แต่เราต้องทำชีวิตให้มันดี เพื่อที่จะมีกันและกันกับคนอื่นเขาด้วย มันถึงจะถูกพี่น้อง ถ้าเขายังทำอะไรไม่ดี เรามีแต่จะต้องช่วยเหลือเขา นี่ช่วยก็ไม่ช่วย แล้วยังไปตัดสินพิพากษาเขาอย่างนี้อีกอ่ะ มันใช้ไม่ได้เลยจริงๆนะพี่น้อง คนที่คิดและทำกับคนอื่นอย่างนี้ ก็เท่ากับทำตัวให้ต้องถูกพระตำหนิประนามอย่างนั้นนั่นแหละ เพราะเราไม่รักคนอื่นเขาอย่างที่พระสอนเนี่ย ไอ้ที่ทำดีมาทั้งชีวิต มันก็จะไม่มีความหมายอะไรต่อหน้าพระเลยทั้งสิ้นละ่ะ ยิ่งทำดี ก็เหมือนยิ่งทำไม่ดี น่าถูกพระตำหนิ เพราะเราทำแล้ว เที่ยวได้ไปตัดสินพิพากษาคนอื่นเขาอยู่ร่ำไป แทนที่จะทำดี แล้วรู้จักรักใคร่สามัคคีปรองดองกันให้มันได้ เราไม่ได้ทำดีด้วยใจรักคนอื่นเขา อย่างที่พระสอนให้ทำเลยสักนิด อย่างเนี้ยนะ มันน่าจะซัดสักผวง พี่น้องว่าไหม อืม ก็ขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ